สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ WASAN พาเพลินกันอีกแล้วนะครับ หลังจากห่างหายไปวันสองวันนะครับ วันนี้ก็กลับมามีงานอีกแล้วนะครับ งานวันนี้ก็จะอยู่อยุธยานะครับ แล้วก็ขนไปส่งดอนเมือง ของวันนี้ก็มีแค่ลู่วิ่งไฟฟ้าชิ้นเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าจะยากจะง่ายยังไงนะครับ อันนี้ก็เคยขนแล้วล่ะ สองสาม ครั้งนะครับ ลู่วิ่งไฟฟ้าเนี่ย ที่เราจะไปวันนี้อยุธยาก็จะอยู่ที่ หมู่บ้านกรุงศรีนะครับ หมู่บ้านกรุงศรีซิตี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนต้องการให้เราขนย้ายให้ได้หมดนะครับ ขอแค่ Share โลมานะครับ Share location มาเท่านั้นนะครับ ไปถูกหมดครับสมัยนี้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนคง ยากครับกว่าจะหาเจอนะครับ นี่ครับ ลูกค้าก็นัดไว้ เก้าโมงเช้านะครับ เราก็มากันตั้งแต่ แปดโมงเช้า จากนวนครมา ที่นี่ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลได้นะครับ ก็ทางไปวัดใหญ่เลยนะครับ ตรงทางโค้งไปวัดใหญ่ ไปวัด อยุธยานะครับ นี่ครับ หมู่บ้านกรุงศรีซิตี้นะครับ วันนี้เราบุกกรุงศรีกันเลยทีเดียว ข้างหน้ามีรถตู้ทึบเยอะด้วยนะครับ เมื่อกี้เขาขนอะไรไม่รู้นะครับ แต่ไม่เกี่ยวกับเรา นี่ครับ ที่เราจะขนย้ายเป็นลู่วิ่งไฟฟ้าชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะครับ อยู่ชั้นสาม ปัญหาคือเอาออกจากห้องไม่ได้นะครับ เราต้องถอดนะครับ ถอดขาออก นี่ครับ ลงมาเรียบร้อย เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายดูนะครับ เอาลงเพราะว่าบันไดแคบด้วย ถ้าเมื่อกี้เอาออกห้องได้ก็คงยกลงลำบากนะครับ โอกาสที่จะเสี่ยงต่อการเสียหายก็มีนะครับ เราตัดสินใจถอด เป็นแบบประแจหกเหลี่ยมนะครับ มีพอดีนะครับ เรียบร้อยครับ ขึ้นรถ ก็หนักพอสมควรอยู่ครับ เพราะว่ามันเป็นมอเตอร์หนักด้วย ตรง ตรงหัวที่วิ่งนะครับ อันนี้ก็จะไปส่งที่ ซอยเทิดราซันนะครับ อยู่ดอนเมืองนี่เองนะครับ ก็จากอยุธยาไปดอนเมืองก็ประมาณ ห้าสิบ กว่ากิโลได้นะครับ ถือว่าไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ นี่ก็มีเว้นวันเว้นวันนะครับ ช่วงนี้ไม่ ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าพออยู่ได้นะครับ เดือนนี้ก็ได้ไปประมาณ เกือบเกือบยี่สิบงานแล้วครับ เดือนนี้เฉลี่ยก็ประมาณ สองวันต่องานอะไรเงี้ย ก็พอได้ค่างวดค่าอะไรไป อันนี้ลูกค้าก็ขับ นำไปนะครับ อยู่คันอยู่ข้างหน้าก็ Share location ให้ละ แต่ก็อยากให้ขับตามว่างั้น ก็ไม่เป็นไรครับ นี่ก็ขึ้นทางด่วนมานิดนึงนะครับ ตรงนี้ไม่ได้เสียค่าทางด่วนนะครับ เพราะว่าไม่กี่กิโลแล้วก็ลงนะครับ ตรงนี้สามารถทะลุไปเมืองเอกได้นะครับ เส้นนี้ แล้วก็ไปโผล่ที่มอ รังสิตนะครับ มอรังสิต มอรังสิตกับมอกรุงเทพคนละที่กันนะครับ วันนี้ก็อากาศร้อนเหลือเกินครับ ขนของแค่นี้ เหงื่อท่วมตัวเลย นี่ครับ เส้นนี้ยังไม่เคยมานะครับ ซอยแคบๆนี้ ซอยเทิดราชัน มาครั้งแรกครับ ได้ไปที่ใหม่ๆก็เหมือนเราได้ไปเปิดหูเปิดตานะครับ ไปครั้งสองครั้งก็เริ่มจำได้แล้วนะครับ ช่วงนี้ก็รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ ไปไหนมาไหน อาจจะสถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับ ผู้คนก็ไม่ค่อยออกจากบ้านกัน เราเลยทำให้เราวิ่งง่ายนะครับ น้ำมันก็ถูกครับช่วงนี้ ถ้าเราได้งานเยอะช่วงนี้ก็ดีนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่เสียค่าน้ำมันเยอะอย่างเงี้ย เติมเต็มถังก็วิ่งได้หลายงานนะครับ นี่ครับ นี่เราก็มัดไว้เขาสักหน่อยนะครับ เผื่อเกิดความผิดพลาด อันนี้ก็ไปไว้ชั้นสองนะครับ แล้วก็ประกอบคืนให้ลูกค้านะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ งานวันนี้ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ใช้เวลา สองสาม ชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยนะครับคน ก็ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่เรียกใช้บริการเราเรื่อยมานะครับ ก็ เสร็จงานละก็คงไปหา ซื้อกับคงกับข้าวนะครับ แถวซอยคุณพระ ไปฝากภรรยา นะครับ